สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบ เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะลาวทีวีก็ ผลออก ห้า ห้า สาม สี่ สาม ก็ถือว่าเสียดายเนาะเลขเด่นวิ่งรูดนะครับผิดไปแต้มหนึ่ง ผมเลือกเลขสองนะครับเพราะเลขเด่นมันได้สองกับสาม นะครับมันเข้าสาม สี่ชุดวิน นะครับ เนี่ยถ้าผมเลือกเลขสามมันก็จะเข้าสาม สี่ นะครับเพราะว่าผมเน้นที่สามกับสี่เอสอง สี่ ผมเลือกเลขเด่นอีกตัวเนาะ เพราะเลขเด่นมันได้สองกับสาม นะครับในคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็หกกับสี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เก้ากับแปด นะครับเก้ากับแปด แต่ว่ามันอยู่ในชุดวินนะครับผมก็พูดไปแล้วนะครับว่าผมเลือกเลือกมันอย่างละตัวนะครับสำหรับ เด่นวิ่งรูดนะครับ ตัวนี้ผมก็ถือว่าผมเลือกผิดนะครับ สุดท้ายก็ออกสาม สี่เนาะ ชุดวินเข้านะครับวิ่งรูดไม่เข้า นะครับแต่ว่าถ้าจับทั้งหมดถ้าใครนำไปใช้ทั้งหมดสองตัวนะครับสองกับสามก็ถือว่าเข้าที่สามนะครับเลขเด่น นะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ก็ตัวเจาะเนาะผิดไปแต้มเดียวเสียดายเนาะตัวเน้นด้วยนะครับ เรามาดู แต่ใครที่เล่นชุดวินเข้านะครับสาม สี่ มาดู HD นะครับ HD ออกสี่ เจ็ด หก นะครับสอง แปด วันนี้ผมก็สองวันแล้ว HD ออกแบบนี้นะครับออกเหมือนเดิมเลยนะครับวันที่สิบเก้าเนาะวันที่สิบเก้าผมก็ให้แบบนี้แหละ มันก็เอาตัวผมให้สี่ห้ามันออกสี่ศูนย์ห้า นะครับ ออกสี่ศูนย์ห้า ก็เอาให้สี่ห้าออกสี่ศูนย์ห้าเอาศูนย์ไปแทรกกลางวันนี้ผมให้สี่หก มันเอาเจ็ดไปแทรกกลางแล้วเหมือนเดิมเลย นะครับ ชุดวินก็มีเลขสี่ หกกับสี่แล้วก็สอง นะครับเสียดายเนาะไม่มีเลขแปด นะครับไม่มีเลขแปด ไม่มีเลขแปดกับเลขเจ็ด นะครับในในที่เลขหกไปนำหกไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับส่วนสี่ก็เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ สี่ก็เลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ คืออีกตัวหนึ่งจับไปสี่หก ออกเจ็ดหก สี่หก สามหก สองหกมีหมดนะครับออกเจ็ดหกไม่มีเลขเจ็ดตัวเดียว ก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งลูดนะครับวิ่งลูด สำหรับลาว HD นะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ มันแยกอีกแล้วนะครับ ก็ต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออกห้าแปดสามเก้าเก้า ชุดวินไอ้เลขเด่นของผมว่าเก้ากับแปดเราเลือกมาเลขเก้าตัวเดียวนะครับได้สองตัว ฉะนั้นวันนี้ผลออกก็มีเลขแปดมีเลขเก้านะครับมีเลขแปด มีเลขห้า ขาดเลขสามไปตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยไม่เข้าเลย นะครับ ส่วนเลข เลขเด่นวิ่งลูดนะครับก็เก้ากับแปด ก็ถือว่าเข้าทั้งสองตัวเลยนะครับใช้นำเก้าไปวิ่งไปลูดตัวเน้นก็ถือว่าเข้า ผมจับให้เก้าแปดนอกเก้าเก้า แต่ถ้าว่าใครติดตามแนวทางของผมผมพูดเสมอนะครับว่าใครจะเล่นนะครับ เลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นนะครับมาเบิ้ลนะครับอย่างนี้ก็หกหกเก้าเก้าแปดแปด หกหกสี่สี่ สองสองสามสาม นะครับแต่ละแนวทางนะครับ ฉะนั้นผมจึงเลือกจับส่วนใหญ่ผมจะเลือกจับเลขให้น้อยที่สุดนะครับเวลามันไม่เข้านะครับมันจะได้เจ็บน้อยนะครับ แต่ถ้าว่าเวลามันเข้านะครับ มันก็มีโอกาสได้เต็มๆนะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดทั้งสองตัวนะครับเก้ากับแปดนะครับแต่ตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะมันออกเก้าเก้าผมให้เก้าแปด ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด ใครที่ได้ก็ ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกด้วยเนาะนะครับสำหรับวิ่งลูด ชุดวินนะครับ แต่ว่าตัวเจาะของผมไม่เข้านะครับ กับเรามาดูลาวทีวีแล้วก็ลาว HD ลาวสตาร์นะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ลาวทีวี ผมให้ที่ เก้าหกเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ เก้าหก เจ็ด แปดศูนย์ อันนี้เลขเด่น นะครับมันได้เก้ากับหกวันนี้ผมเขียนให้เต็มเลยเนาะนะครับไม่ต้องแยกหรอกเดี๋ยวผมวงวงกลมให้ต่างหากนะครับ เก้ากับหกนะครับ จากนั้นตัวที่ผมเจาะเน้นๆเลยก็คือ เก้าหกเลยนะครับ โอกาสไปไหมเก้าหกนะครับเลขเด่น ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดเก้า แปดเก้า แล้วก็ศูนย์เก้า วันนี้ผมขอจับสี่ชุดนะครับตามหลักตามหลักแล้วผมจับให้แค่สามชุดเนาะ เลขเด่น ผมเน้นในที่เลขเก้าเลยนะครับ ส่วนตัวเจาะ เน้นในที่เก้าหกนะครับชุดรองก็ตามนี้นะครับเจ็ดเก้า แปดเก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ส่วนสามตัว สามตัวผมให้ที่ จะมันจะมาไหมห้าหกเก้า ผมจับให้ชุดเดียวเนาะหนึ่งหกเก้าไปเลยนะครับ หนึ่งหกเก้าและหนึ่งเก้าหกนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะจับเอาในชุดวินก็ได้เนาะนะครับในชุดวินผมไม่มีเลขหนึ่งนะครับ กับต่อที่ลาว hd นะครับลาว hd ผมให้ที่ ห้าสี่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ห้าสี่ หนึ่ง ศูนย์เก้า เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ห้ากับสี่ มันจะมาไหมห้า ก็จับชุดเดียวนะครับได้ของวันที่สิบเก้าเหมือนกันเลย ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็จับไปที่ห้าสี่ ส่วน ตัวรองสามชุดนะครับห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะครับใครจะไม่ชอบเลขห้าก็จับที่เลขสี่ได้นะครับ เหมือนกันตัวนี้ไม่ชอบเลขเก้าก็จับเลขหกก็ได้นะครับก็จะเป็นหกเจ็ดหกแปดหกศูนย์ แต่วันนี้ผมเน้นที่เลขห้านะครับ เน้นที่เลขห้า ก็จะเป็นห้าสี่ ส่วนสามตัวนะครับมันได้ชุดเดิม ห้าสี่เห็นไหมครับฉะนั้นผมก็จะจับแยกเลย ห้าศูนย์สี่ หรือสี่ห้าศูนย์ก็ได้นะครับห้าศูนย์มันอยู่ด้านล่างนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ชุดวิน ศูนย์สี่สองสามห้านะครับ ศูนย์สี่ สองสามห้า เลขเด่นนะครับได้เลข ศูนย์กับเลขสี่ อันนี้ผมชอบเลขสี่นะครับก็จับไปชุดเดียว สี่สองสองสี่ เน้นได้ชุดเดียวนะครับส่วน ตัวรองนะครับก็จะเป็นสี่ห้า สี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์ สามตัวนะครับสามตัวผมจับไปที่ ผมจับที่เลขศูนย์นะครับมันจะไม่ตรงกับชุดนี้นะครับ จะเป็นเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สามก็ชุดนี้ครับในชุดวินซึ่งผมไม่ได้จับนะครับ เน้นในที่เลขสี่ แต่ว่าผมจำไม่ผิดนะครับจำไม่ผิดลาวสตาร์ ตอนนี้ลาวสตาร์กับลาวพัฒนาเนาะชอบออกเลขตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ลงคลิปไปแล้วลาวพัฒนานะครับก็ ไปที่สี่สองสองสี่เหมือนกัน นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ